สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MatsuoIM ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึง 5 เหตุผลที่ทำให้หนังสือใน Amazon KDP ของคุณขายไม่ออกหรือขายออกได้น้อยกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยที่เหตุผลข้อแรกก็คือหน้าปกหนังสือของคุณมันไม่โดนใจคนซื้อครับ จริงๆแล้วเหตุผลเรื่องหน้าปกเนี่ยผมถือว่าเป็นเหตุผลข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดูจากสิ่งแรกที่คนซื้อเขาเห็นเวลาเขาจะเข้ามาหาซื้อหนังสือก็คือหน้าปกถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าหน้าปกของคุณเนี่ยมันไม่ดึงดูดใจนะครับ ก็ทำให้คนซื้อมีโอกาสน้อยที่จะแบบหยุดดูหนังสือของคุณ แล้วก็คลิกเข้าไปดูครับ ขนาดเขายังไม่หยุดดูเลย แล้วเราจะขายได้ยังไงถูกไหมครับ อย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้องทำให้เขาหยุดดูได้ก่อน แล้วก็คลิกเข้าไปดูหนังสือของเราได้นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูเช่น เรามาดู Coloring Book กันนะครับ แบบง่ายๆ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ Coloring Book for Adult เนี่ยจะเห็นได้ว่าปกในหน้าแรกเนี่ยก็คือแต่ละเล่มเนี่ยคือสวยมากเลยนะครับ อย่างเช่นเล่มนี้เนี่ยของLittle Corner เนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าพอเห็นอย่างเงี้ยเราอ่ะเฮ้ยก็อยากรู้แล้วว่าในเล่มอ่ะมันมีอะไรบ้าง แล้วยิ่งคนซื้อส่วนใหญ่อ่ะคือเขาซื้อผ่านมือถือ รูปที่เขาเห็นอ่ะก็จะเล็กกว่านี้อีกครับ แปลว่าถ้ารูปเล็กๆอ่ะยังดึงดูดใจเขาไม่ได้เนี่ยก็แย่แล้วครับ มันไม่มีใครหยุดดูหนังสือเรา ดูเล่มข้างๆก็ได้ครับ เล่มนี้ยิงเป็น sponsored ad มานะครับ จะเห็นได้ว่าโหปกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คือตรงนี้ก็อ่านไม่ออกครับ คืออะไรอ่ะ Adult Coloring คือต้องเอียงคอดูถูกไหมครับ แล้วฟอนต์มันก็เล็กกว่านี้อีกในมือถืออ่ะ คนก็ยิ่งไม่สนใจอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อแรกเลยเนี่ยวิธีแก้ก็คือต้องทำปกให้ดีก่อนนะครับ ไอ้การทำปกที่ดีเนี่ยมันก็บอกกันยากนะครับ คือปกที่ดีของแต่ละหมวดอ่ะมันก็ไม่ได้จะคล้ายกันทุกอันอย่าง Coloring เงี้ย ปกที่ดีก็ควรจะดูคลีนดูง่าย คนแบบมองดูไกลๆก็เข้าใจว่ามันระบายสีอะไร ชื่อบนปกเนี่ยก็สัมพันธ์กับรูปภาพที่อยู่บนปกอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนอย่างอื่นๆเนี่ยก็ลองไป research ดูว่ามันไอหน้าแรกของ keyword เนี่ยปกเขาทำกันสไตล์ไหน แล้วเราก็ลองทำบ่อยๆ เราก็จะเข้าใจแล้วก็เห็นภาพมากขึ้น ลองกลับไปเช็คปกหนังสือของตัวเองกันดูนะครับ ว่ามันอะทำให้หนังสือของคุณอะขายไม่ออกหรือเปล่า มาดูกันที่ข้อที่2ครับ ก็คือเรื่อง niche ที่ทำมายากเกินไป เรื่อง niche หรือตลาดที่ทำเนี่ยมายากเกินไป มันก็ทำให้หนังสือของคุณอะขายไม่ได้นะครับ เช่นสมมุตินะครับ Coloring Book for Adult เนี่ยโอ้โห คนเยอะมากครับที่ทำอ่ะหรือสมมุติว่าถ้ามันกว้างไปสมมุติผมอ่ะMandala Coloring Book for Adult อย่างนี้นะครับ มี 10,000 result นะครับ เนี่ยครับคือคู่แข่งมันเยอะแบบคู่แข่งคุณมีเกิน 10,000 คนนะครับใน keyword เนี้ยแล้วคุณก็มาทำอ่ะแล้วยิ่งคุณเป็นมือใหม่อ่ะยากมากเลยนะครับที่คุณจะทำปกหรือว่าการจัดวาง layout ของหน้าปกเนี่ยให้สวยกว่าเขาได้ ดังนั้นเนี่ยยิ่งเลือกหมวดยากนะครับ แล้วก็เป็นมือใหม่ด้วยเนี่ยมันก็ทำให้โอกาสในการขายของเราอ่ะน้อยลงนะครับ ส่วนวิธีแก้ในเรื่องนี้เนี่ยก็คือเราต้อง niche down ลงไปครับทำเรื่องที่มันคนยังทำน้อยๆ แต่ว่ามีความสนใจพอประมาณนึง คือเราทำไปเนี่ยอย่างไอ้ niche down เนี่ยอย่างสมมติผมทำ Mandala Coloring เนาะในหมวดนี้เนาะการ niche down เนี่ยก็คือลองมาลองไล่เคาะดูก็ได้ครับ ไล่ทีละอันเลย A B C อะไรอย่างเงี้ยแล้วดูว่าเรื่องไหนที่น่าสนใจสมมุติ Animal Mandala นะครับลองกดเข้าไปเห็นไหมครับว่า Result ตัวนี้ลดลงเยอะมากนะครับจากเกินหมื่นเนี่ยเหลือแค่เกิน 3,000 เองนะครับสมมุติผมก็เอามาไล่อีก Animal เนี่ยเราก็รู้เป็นสัตว์เนาะเราก็เปลี่ยนเป็นชนิดของสัตว์เลยเช่นสมมุติผมทำเป็น bird มีนะครับมี subject bird เยอะนะครับเราก็เอาออกเราก็เปลี่ยนไปครับสมมุติเป็นยีราฟอ่ะยีราฟมีไหมไม่มีนะครับเป็น elephant มีนะครับ elephant นะครับ Mandala Coloring Book 6,000 ก็ยังเยอะไปครับคือเราต้องหา result ที่สำหรับมือใหม่นะแนะนำเลยนะครับไม่ควรเกินพันครับไม่งั้นเนี่ยขายยากมากๆครับถ้าเกินพันไปแล้วคือไม่ใช่มันขายไม่ได้ครับมันก็ขายได้แหละแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นมือใหม่เนาะแล้วสมมุติว่าเราก็ยังเพิ่งหัดทำอะไรเงี้ยแล้วส่งไปเกินพันน่ะคู่แข่งมันก็เยอะแล้วเราก็ยังทำได้ยังไม่ดีอ่ะมันก็ยิ่งทำให้เราอ่ะขายยากมากขึ้นนะครับก็ลองไปไล่หากันดูนะครับต่อไปเหตุผลที่3เนี่ยก็คือเลือกเรื่องที่จะทำมาซ้ำกับคนอื่นมากเกินไปจริงๆแล้วเหตุผลข้อนี้มันจะคล้ายๆเหตุผลข้อเมื่อกี้นะครับแต่ว่ามันต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าการเลือกชนิดที่มาทำยากเกินไปเนี่ยก็คือแบบ เลือกหมวดที่มาทำเยอะแล้วแต่ว่าพอเรา niche down ลงไปอ่ะบางทีเนี่ยอย่างจริงๆแล้ว Mandala Coloring Book ที่มันเป็น Animal เนี่ยจริงๆสัตว์มันมีหลากหลายชนิดมากเลยใช่ไหมครับแล้วก็พอเรามาไล่ search ดูเนี่ยลองเอาชื่อสัตว์ต่างๆมาใส่บางอันก็ยังไม่มี subject ไอ้ไม่มี subject อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีความต้องการนะครับเพียงแต่บางทีมันอาจจะยังไม่มีคนทำเลยนะครับแต่ว่า Mandala เนี่ยก็คือโอเคแหละมันเป็นเรื่องที่คนทำซ้ำเยอะก็จริงแต่ว่าเราสามารถเอาธีมใหม่ๆหรือมุมมองใหม่ๆไปใส่ให้กับมันได้เสมอๆนะครับเพราะว่าหัวใจหลักของการระบายสี Mandala เนี่ยก็คือรูปที่มันเป็นรูปสมมาตรหรือว่ามีลวดลายอะเนาะก็มันจะต่างจากข้อเมื่อกี้คือข้อเมื่อกี้เรื่อง niche มาแล้วเรื่องหมวดมาแล้วแต่สุดท้ายแล้วอะถ้าสมมุติทุกคนต่างทำ Host Coloring กันหมดเนี่ยมันก็จะไม่มีหนังสือใหม่ๆเกิดขึ้นเลยใช่ไหมครับผมก็จะมีอีกวิธีหนึ่งมาแนะนำในการที่จะแบบว่าแก้เรื่องที่วิธีที่เราจะไปทำซ้ำกับคนอื่นน่ะก็คือการที่แบบจับธีม2ธีมอะเข้ามา combine หรือว่าเข้ามา mix กันนะครับมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหม่เกิดขึ้นมาแล้วบางทีถ้าคุณโชคดีอะธีมทั้ง2ธีมที่คุณจับมารวมกันน่ะเป็นเรื่องที่ยังไม่มีใครทำมาก่อนหรือว่ามีคนทำน้อยแล้วมันเป็นเรื่องที่มีความต้องการสูงอะมันก็จะทำให้หนังสือของคุณเนี่ยขายได้ง่ายมากๆครับแล้วก็ขายดีด้วยแต่วิธีเนี้ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้มือใหม่ทำเท่าไหร่หรอกลองแค่ niche down ลงไปก่อนดีกว่าเพราะว่าเรื่องของแบบความต้องการของตลาดเรื่อง keyword นะครับแต่ว่าพอเราทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนอะทำไปแล้วมันตัน ตันก็คือเอ้ยอย่างหมวด Mandala เนี้ยเราก็ทำมาหมดแล้วแล้วเราจะทำอะไรต่อดีอะเพราะว่าเรา search keyword มันก็ไม่มี subject ก็ลองจับ mix and match ธีมต่างๆเข้าด้วยกันดู คือจริงๆแล้วนอกจาก Animal อะ Mandala ก็ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ Flower ใช่ไหม อย่าง Flower เนี่ยก็ย่อยลงไปเป็น Rose นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีคนทำหรือยังนะครับ Rose Mandala อย่างเงี้ย แต่ผมเชื่อว่าถ้าทำไปอ่ะมันน่าจะพอขายได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันมี Rose Coloring Book ครับ เราก็แค่ทำให้มันแตกต่างจากคนอื่นก็คือแค่เอา Mandala ไปใส่นะครับ ประมาณนั้นสำหรับวิธีแก้เรื่องที่3ต่อไปเหตุผลที่4ก็คือ เราอ่ะทำเนื้อหาหรือทำคอนเทนต์ภายในเล่มของเราเนี่ยได้ไม่ดีนะครับ ข้อนี้สำคัญมากสำหรับคนที่ทำไปแล้วพอขายได้บ้างแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าขายออกได้น้อยหรือแบบใช้ AI ทำขึ้นมาแล้วโดนรีวิวที่มันแย่เนี่ย นะครับ วิธีแก้ก็คือทำข้างในให้มันดีครับ แต่ว่าข้อนี้ยังไม่ต้องกังวลมากเกินไป เพราะว่าเราจะมาถึงข้อนี้ได้เนี่ย แปลว่าคุณน่ะขายหนังสือได้แล้วถูกไหมครับ เราลองมาดูตัวอย่างที่มันไม่ดีกันดีกว่า เล่มนี้แล้วกัน เล่มนี้โดน2ดาวรีวิวนะครับ เรากดเข้าไปดูกัน เก็บไปก่อน1เล่ม หาอีกสักเล่มหนึ่ง เล่มนี้ก็น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารีวิว4คนแล้วยังไม่ผ่าน3ดาว ยังติดอยู่ที่3ดาว อีกสักเล่มหนึ่งแล้วกันครับ จะได้เห็นแบบภาพชัดๆ โอเค เจอแล้ว เอาเล่มนี้แล้วกัน เรามาดูเล่มแรกกันนะครับ เล่มนี้โดน2ดาวนะครับ ส่งไปตั้งแต่สิงหาปี 2023 พอโดน2ดาวปุ๊บเนี่ย เขารีวิวว่าอะไร ภาพไม่เหมือนหน้าปก ภาพมันซ้ำๆกันด้วย คุณภาพของการปริ้นออกมาเนี่ยก็เป็น low quality อีก เป็น poor quality อีก แล้วก็เบลอด้วย ทีนี้เรามาดูว่ามันจริงไหม ลองมาดูภาพข้างในกัน นี่ครับ เห็นไหมครับว่ารูปข้างในเนี่ย มัน มีเงาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับระบายสีอ่ะ มันทำให้คนที่เขาระบายอ่ะมันระบายได้ยากนะครับ อันนี้ก็เลยโดน2ดาวนะครับ ดูเล่มถัดไปกัน อันนี้เป็น color by number นะครับ อันนี้มีคนรีวิวไหม ดาวเดียวเลยนะครับ เขาบอกว่าหน้าปกเนี่ยไม่ตรงกับรูปภาพข้างในนะครับ เรามา resample กัน ในหน้าปกเขาเป็นภาพประมาณนี้นะครับ แต่ข้างในคือเป็นภาพแบบนี้ครับ ไม่ตรงกันเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือข้างในเนี่ย คือคนละสไตล์กันเลยครับ ตามที่คอมเมนต์เขาว่าเลย ก็คือ จริงๆแล้วมันควรเป็นแบบนี้ แต่ข้างในอ่ะมันเป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้ก็เลยโดนดาวเดียวไปเลยนะครับ ดังนั้นเวลาทำอ่ะ คือต้องทำให้มันตรงกันนะครับ หน้าปกกับข้างในอ่ะ คืออย่างน้อยๆอ่ะถ้าใช้ AI Gen มาก็ต้องทำให้มันใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเป็นระบายสีเนาะ ถ้าเป็นคอนเทนต์ก็เนื้อเรื่องข้างในควรจะตรงกับ ชื่อไตเติลที่เราตั้งนะครับ เนี่ยมาดูอีกเล่มหนึ่งกัน เอาอันนี้เป็นไกด์ของ Procreate นะครับ เป็นหนังสือคอนเทนต์ เขาบอกว่า แต่ละหน้าเนี่ยอธิบายอะไรน้อยมากครับ ก็คือมีประโยคแค่ไม่กี่ประโยค แล้วก็มีหน้าน้อย โดนส่งคืนนะครับ แล้วก็ โดนบอกด้วยว่าอย่าซื้อนะครับ จริงหรือเปล่า Paperback ก็มีตั้ง 151 หน้านะครับ เหมือนเขาจัดวางรูปเล่มไม่ดีนะครับคนเนี้ย มันก็เลยทำให้แต่ละหน้าเนี่ย คือแบบเขาใช้ฟอนต์ที่มันใหญ่อะครับ ฟอนต์ที่มันใหญ่แล้วก็เว้นวรรคช่องไฟเยอะเกินไปเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 บรรทัดเองครับ หน้าหนึ่งอะรวมกับ title ที่ใหญ่ก็คือหน้าหนึ่งมี 16 บรรทัดครับ ใช้6คูณ9เนี่ยเขาใช้ฟอนต์ที่ใหญ่เกินไปครับ มันเลยทำให้แต่ละหน้ามันดูแบบ คอนเทนต์มันน้อยนะครับ เราก็เอารีวิวตรงนี้ครับไปปรับปรุงหนังสือเรานะครับ เราไปดูของคนอื่นมาแล้วก็มาปรับปรุงของเรา ข้อนี้น่าจะเห็นภาพกันแล้วครับสำหรับการทำเนื้อหาในเล่มได้ไม่ดีพอแล้วก็วิธีแก้นะครับ โอเค สุดท้ายเนี่ย อันนี้ข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นข้อที่ 5 ทำหนังสือผิดไซส์นะครับ ทำหนังสือผิดไซส์หมายความว่าอะไร จริงๆแล้วข้อนี้เป็นข้อที่หลายๆคนชอบพลาดกันนะครับ คือโอเคแหละ เราทำหนังสือออกมาทุกอย่างดีหมดแล้ว หน้าปกโอเค นิดที่ทำก็ไม่ได้ยากเกินไป เรื่องที่ทำก็น่าจะเป็นเรื่องใหม่ ในเล่มเราก็ทำดี แต่สุดท้ายแล้วขายไม่ได้ ก็คือทำผิดไซส์ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ น่าจะกำลังเป็นหมวดที่คนนิยมก็คือ Bold and Easy Coloring Book นะครับ เห็นไหมครับว่า Bold and Easy Coloring Book เนี่ย หนังสือในหมวดนี้เนี่ยเขาทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือว่าเป็น board book นะครับ พอมาดูด้านล่างเนี่ย เห็นไหมครับว่าส่วนใหญ่คือเป็น board book หมดเลยประมาณเกิน 95% นะครับ เดี๋ยวลองกดเข้าไปสักหน้า 3 หน้า 4 กันดูนะครับ ว่ามันยังเป็น board book อยู่หรือเปล่า นี่เห็นไหมครับว่าโอ้ board book เท่านั้นเลย เต็มไปหมดเลยนะครับ มีคนทำเป็นไซส์นี้นะครับ ไซส์ 8.5 คูณ 11 จะเห็นได้ว่าถึงจะตั้งราคาต่ำก็ไม่ค่อยมีคนซื้อเลยครับ เพราะว่าหมวดนี้เนี่ยเขานิยมทำเป็น board book กันจริงๆแล้วมันมีเหตุผลนะครับว่าทำไมหมวดนี้เนี่ยเขาทำเป็นไซส์สี่เหลี่ยมกัน ก็เพราะว่าหมวดนี้เนี่ยมันชื่อ Bold and Easy Coloring Book เนาะ ฉะนั้นน่ะรูปข้างในอ่ะก็คือจะเป็นรูปที่ค่อนข้างใหญ่ พอเป็นรูปที่ค่อนข้างใหญ่อย่างสมมุติเป็นแตงโมนะครับ เป็นแตงโมรูปนี้นะลองจินตนาการดูว่าพอมันมาใส่อ่ะมันก็จะได้ประมาณนี้เนาะสำหรับ board book ก็คือได้รูปแบบฟิตทุกมุมเลย ด้านบนก็ชนขอบแตงโม ด้านล่างก็ชนเปลือกแตงโมพอดี แต่ในขณะเดียวกันถ้าจับแตงโมอันเนี้ยมาใส่อันเนี้ยจะเห็นได้ว่ามันวางได้ไม่สุดนะครับ คือด้านข้างอ่ะมันจะเลยออกไปถ้าเราจะวางแบบบนล่างให้มันสุด ดังนั้นอ่ะมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าเขาเลยมาทำไซส์นี้กัน อันนี้เนี่ยก่อนจะทำอ่ะอย่าลืมมาดูทุกครั้งนะครับว่าเอ้ย keyword ที่เราหามาหมวดนี้เนี่ยเขาอะทำไซส์อะไรกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 เหตุผลที่ทำให้หนังสือของคุณน่ะขายไม่ค่อยออก หรือว่าขายออกได้น้อย ยังไงก็ลองเอา 5 ข้อนี้ไปปรับใช้ดูกับการทำหนังสือส่ง Amazon KDP กันดูนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ใน EP ถัดไป ขอบคุณครับ